มาแล้วครับ บอสโจมาซื้อทองให้ใครครับ
ได้ฮอนด้า
ฮอนด้าเหรอประตูไฟฟ้าเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
มีคนใต้คลิปเลยว่าผมปรุงหมดร้านให้เพื่อนในน้ำอีก
นี่จ้า นี่จ้าหนึ่งสองสามสามผ่านหมดเลยค่ะ
บาทหนึ่งครับ รอลุ้นกันครับถ่ายคลิปได้ปะ
ได้ค่ะ
โปรโมทร้านให้ด้วย
จ้า
ก็จะถ่ายคลิปเดี๋ยวไปค่อยไปดูช่องสาวน้อยเพียนแพงนะ
ที่ช่องไหนนะ
สาวน้อยเพียนแพงครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อ่าได้เนาะ
น้องอุ้งอิงนะคะอากง
ใช่ครับผมยิงไปรอแล้ว
อ๋ออุ๋งอิงที่ร้องเพลง
จ้า
ครับ อันนี้กำลังจะไปไหว้ครูอาจารย์ชนชัย
หนูขอทายได้บ่เนี่ย
ได้ครับได้ครับ ว้าวมาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้างทองไทย
เห็นลง
เฮงหลงนี
บ้านไผ่ตาช้าง
่ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเขาว่าท่องแพงบ่แพงบ่แพงกับตองในสี่ครับเพราะว่าปีหนึ่งเข้ากับนะครับวันไหว้ครูครับ
ค่ะ
โอ้ FC ถ่ายรูป ขอดูทองราคาหนึ่งบาทหน่อยนะครับ
ครับเดี๋ยวพิเศษให้
หนึ่งสองสาม
ว้าวเฮียบอกว่าพิเศษให้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พ่ออุ้งอิงอ่ะพ่ออุ้งอิงกับ
เอาอันนี้กดเลยเด้อค่ะเดี๋ยวหนูยิ้มให้
พรชัยใช่ไหม
อะไรนะ
พ่อเขาพรชื่อพรชัย
เฮ้ย
อากงอุ้งอิงก็เราอุ้งอิงของ
อุ้งอิง
ครับ
อากง
ที่เลี้ยงจิ้งหรีดเหรอใช่ไหมพ่ออุ้งอิงอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะอากง
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ว่าไปร้อยเงี้ยนี่ก็ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะอาอุ้งอิงเป็นนักร้องค่ะอา
นี่
นักร้องเหรอ
กงใช่ค่ะ
พ่อเข้าขาย
เอาเลี้ยงจิ้งหรีดเลย
ไม่ใช่คนนี้แหมอากง
นั่น
น้องอุ๋งอิงแหมอากง
นั่น
เดี๋ยวหนูเปิดให้ดู
แต่เห็นจะเป็นเด็กมั่ง
เป็นเด็กเป็นเด็กครับ
เขาประกวดร้องเพลงอยู่อำเภอ
อ๋อ
ผมเป็นกรรมการตอนนั้น
อืม
นี่เป็น
คนละ
แสดง
นี่
คนละคน
ว่างานบ้านไผ่โอ้ยงานไอ้
เขาเป็น คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ครับ
แต่ไม่ไม่คนนี้
เอานี้ก็ได้เอา
อุ้งอิงอ๋อ
นี่คนนี้
คนนั้นอ้วน
คนละคนกันจ้ะ
ในปลาแล้วเล่นเล่นเกม
อ่ะเอาอันนี้กดเลยเด้อค่ะนี่กดไฟสิเดี๋ยวหนูหยิบให้
อ๋อ ปีเอานี่อันนี้อ่ะ
เส้นใหญ่เถอะเนาะบาทหนึ่งเนาะ
ลองสวมมือ
เดี๋ยวเฮียจะลดให้นะครับนะเดี๋ยวเราเอานี่แหละครับอ่ะ
จ้ะ
เอาคิดเงินเลยครับ เดี๋ยวห้องกับข้าวน้ำแนงกันหน่อย
อากงคิดราคาให้หน่อยค่ะ
ลดให้ด้วยนะอากง
วันนี้ไปเล่นทางใดจ้านี่
มื่อนี้ไปเรียนโยเพื่อพยักครับ โอ้ตื่นเสาครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็เป็นน้ำหนักทองคือกันบ่
อันไหนคะ
อันนี้ตรงนี้
ตื่นเช้า
จ้าแม่นจ้า
แม่นจ้ะอากงแล้วก็ใส่หมวก
แม่เก็บค่ะ
เดี๋ยวราคาเท่าไหร่นะครับ เราจะได้พิสูจน์กันนะครับ อ่า เขาบอกว่าท่องเพ่งท่องแพ่งอ่า
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหยังครับพี่
ปีเสียจ้ะปีเสียนำโชค อันนี้เป็นทองแท้เด้อค่ะพี่นำเข้าจากอิหยังก็ฮ่องกงแต่ที่เป็นอันนี้เขาเลยแหมบ่แม่นของไทย
อืม
อากงลดให้เท่าไหร่
เรา
นี่คือราคาเลยใช่ไหม
ครับลดด้วยนะ
เดี๋ยวผมดูราคาทอง
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เป็น
หมื่นห้าสาม
เดี๋ยว
ทอง
หมื่น
เออ
จะเอาแบบยุติธรรม
99.99% ค่ะ
งามแต่ว่า
มีหลายขนาดอยู่ค่ะพี่นี่ ลองใส่บ่หนูเอาให้ลอง
ห้องไหนอัน
ได้จ้ะ
บู
ลองไปซื้อ
เอาสีใดค่ะสีเขียวเหนียวซับบ่
ลองสิ เออลองดูคันมันคือสิซื้อใส่บ่หยังดอก
ดู
คือจ้ะคืออยู่
เห็นผู้ใดว่าใส่จั่งซี้
กำลังฮิตเด้อค่ะพี่
ทองงามเลยแหละ
แบบที่เป็นแขวนสอยก็มีจ้ะที่เป็นจี้นี่
เออ นำโชคติ
จ้าแม่น
อืม
นำโชคนำโชค
งามดีล่ะ
ลองเลยบ่จ้า
โอ้ผีหลายแรงเลยสีเขียวสีหยัง
จ้าอันนั้นเป็นปีเสีย
อืม
เอ่อสิมีปีเสียแล้วก็ท้าวเวสจ้ามีหลายรุ่นอยู่
เอาลงนี่ผีแหมเขาใส่จั่งซี้แม่นบ่
แม่นค่ะพี่
จั่งซี้เลยติ
มีคาถาบูชาให้
ราคาทองวันนี้เท่าไหร่
โอ้
แน่นบ่
พอดีพอดี
จ้านี่สวย
อะไรนะคะอากง
มาอุดหนุนได้นะครับ
เปิดดูราคาทองหน่อย
เดี๋ยวอากงลดให้นะครับ นี่ห้างทอง
ลดเดี๋ยวลดพิเศษให้
ไทยเฮงลงนะครับ
ลดพิเศษจะมีเนื้อเปื่อยกับลูกชิ้นเยอะหน่อย
อันนั้นร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ลองเบิ่ง
ผมมาซื้อทองครับ
เอ้อพิเศษ
มีหมวกเวท
พิเศษลูกชิ้น
ค่ะเป็นเจ็ดร้อย
เดี๋ยวว่าจะราคาเท่าไหร่
แต่ วันนี้ไม่ใช่สี่สี่หมื่นสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย
ใช่
ตอนนี้ว่าดูว่าเหลือราคาเท่าไหร่นะครับ
ครับเดี๋ยวกันเองอยู่แล้ว
มันจะลงไหมครับไอ้กง
มันขึ้น
ขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นลูกเดียว
มีโอกาสลงอีกไหม
คงยากอ่ะ
ทำไมผมมาซื้อตอนแพงเนี่ย
ก็เป็นที่ลึกๆไง
อืม
สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบบาท
นี
สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยถ้วนก็พอ
่
ครับ
ไม่ใช่สี่หมื่นถ้วนเหรอ
สี่หมื่นถ้วนไม่ได้ ทองแท้มันจะสี่หมื่นแล้วเดี๋ยวนี้
อ่า
แต่วันเมื่อคืนนี้ทองนอกมันขึ้นสี่หมื่นแล้วนะ
ครับ
ไม่หาแล้วก็ได้ค่ะ
สี่หมื่น
อ๋อ นี่
ม
กว่า
ราคาทอง
จะได้ใส่แล้ว
ีราคานี้เลยนะครับสี่หมื่นหนึ่งพัน
ครับ สาววันแผ่นลดไปร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยลดได้เนี่ยสุดๆแล้วเลยเนี่ย
สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเอาคนกันเองเนาะเป็นรถเยอะๆก็ไม่ใช่ร้านทองมันจะผ่านไปเยอะไม่ได้
อืม
อันนี้โอนตามบัญชีนี้เนาะ
จ้าเป็นกสิกรไทยนี่ค่ะ
เป็นสี่หมื่นหนึ่งพันใช่ไหมครับ
ครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อย
สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ฮะ ยังมีหนึ่งร้อยอีก
ลด ลดร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อย
อืม
เดี๋ยวผมฝากของที่ระลึกให้กันแล้วกัน
โอ้
เอาให้ เอาให้ เอาให้ไม่เหมือนคนอื่น วันนี้ไปออกรายการที่ไหน
วันนี้ไปเล่นอยู่ที่อำเภอพยัคฆ์ครับ
อืมพยักนี่เสือเยอะนะระวัง
โอ้มีหลายลายเนาะแหวนก็ได้
แหวนเป็นเป็นน้ำหนักเท่าไหร่ดีคะ
กับสี่
ให้ลง
อัน
กร
ลงเพจที่ร้าน
นี้ครึ่งสลึงจ้ะ
มันสิขายแล้วนี่อยู่มือ
ไปเลย อันนี้สองอันนี้สลึงหนึ่ง
ชื่อชื่ออะไร
เออ
บอสโจ
เป็นแบบสลึงแฟชั่นจ้ะ
อ่ะ
บอสโจค่ะ
มีหลายอยู่จ้ะ
ชื่ออะไรนะบอสอะไรนะ
เพราะว่าหลากหลายอยู่
บอสโจ
บอสโจยมนินทร์
สี่หมื่น
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปลงเพจที่ร้าน
สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ครับ ขอบคุณเจ้าจูที่มาอุดหนุนร้านทอง
ครับ
ครับครับพี่น้องครับราคานี้นะครับ
ครับ
อ่า
หวานครับ
ได้ค่ะพี่
แถมกระเป๋านี่ใช่ไหม
โอ้ยเอาดีกว่ากระเป๋าคนอื่นไม่
ได้ค่ะ
เออ
ให้
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวเราจะให้เป็นอันนั้นแทน
อ๋อเป็นที่ระลึก
อันนี้คนอื่นไม่ได้เลยให้ให้เจ้าจูคนเดียว
อืม
เนี่ยเวลาเดินทาง มีเนี่ย
ใช่โอ้
แก้วน้ำ
ว้าว
แก้วกาแฟ เก็บเก็บอุณหภูมิ
นะข้างบนนี้ได้แก้วหนึ่งข้างนี้อีกสองแก้ว
ครับขอบคุณมากคั
ขอบคุณคร บ
ถ่ายรูปเลยเราแจกกันได้ให้ด้วย
รับ
โอ้เดี๋ยวไปจะไปปิกนิก
อืม
ติดรถได้
ครับ
ครับ
พอดีเลย
หลังเวที
โอนจ่ายบ่
เรียบร้อยครับเดี๋ยวนะ
จ้ะเดี๋ยวหนูโทรเช็คยอดแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวส่งบิลให้ดูนะครับ
เอาบ่ได้ใส่บัตรประชาชนเลยบ่นี่ซื้อทอง
บ่จ้ะบ่ได้ใส่
อืม เอ้าบัตรร้านอื่นคือได้ใส่วะเนาะ
ฮัลโหลค่ะพี่หนุ่ม
แต่ว่ามันแล้วแต่เออ
สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเข้ายังคะ
แล้วก็มีสะสมแต้มเนาะค่ะ
อ่ะเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับไป
สะสมแต้มซื้อครบทุกเจ็ดพันจะได้รับหนึ่ง
ข้าวยัง
เดิน
แต้มจ้ะ
พี่หนุ่มกำลังส่ง
สิบแต้มแรกรับคูปอง
ข้าว
จ้าเข้าแล้วค่ะ
ส่วนลดได้ห้าร้อยจ้ะยี่สิบ
ข้าวแล้วครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
แต้มแรกรับกระเป๋า
ครับ
ครับ
เดี๋ยวหนู
เดิน
นะ
สั่งน้ำ
ทาง
อันนี้ฝากนะ
หนักทองให้เบิ่ง
ได้ของ
ครับ
ก่อนเด้อค่ะ
ฝากด้วยอ่า
เอ่อยี่สิบแต้ม
เดี๋ยวเบิ่งน้ำหนักทอง
ไว้ใน
แรกเป็นกระเป๋า
แป๊บนึง
รถได้นะฮะ
เดินทางหรือว่าเตาปิ้งย่างไฟฟ้าได้เด้อค่ะพี่สามสิบแต้มสิแลกแหวนทองแท้สูตรสุภาพกรัมได้จ้ะ
สิบห้าจุดหนึ่งแปดขึ้นไปนะคะ อันนี้สิบห้าจุดสอง
โอเคคร
ห้าสิบแต้มแรกอันนี้
อันันี้เวลากินน้ำจะได้
บ
แต้มแรก
คิดถึงร้านทอง
ครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเปิดไลน์ในมือถือให้หนูเดี๋ยวบอลหนูใส่แต้มให้มีสะสมแต้มนำจ้ะ
หืม
ไปพยัคฆ์นี่มันต้องผ่านตรงไหน ไปไปเส้นไหน
ไปแซ่บๆกันได้อีกผมบ่ได้ซื้อครับวันนั้นดอก
นี่แหละ ก็บรบือ
เวลาแบบแต่ว่าแต้มบ่มี
บรบือ
ใช่
หมดอายุเลยค่ะแบบสะสมได้
ออกทางไหน
บ่เอา
ตลอดจ้าแม่น
ส่วนมากไป
ลองเบิ่งเอา
สะสมได้เลย
นู่นสะดวกนะ ไป
ว่าแบบมีลูกค้าเอามาแลกรับส่วนลดได้นำจ้ะ
ออก วาปีพยัคฆ์เลย
พยัคฆ์อ๋อว่าปีพยัคฆ์เลย
แลกรับส่วนลดกระเป๋าเดินทางเตาปิ้ง
ใช่ใช่ครับ
add ไลน์ตรงนี้เลย
ย่าง
มันผ่าน
เนาะ
ผ่านไอ
เอ่อค่ะเดี๋ยวหนูสแกนให้
้นาดูหรือเปล่าไม่ผ่าน
มื้อนี้ได้ไปหาแล้ว
ผ่านทางเข้ามุมนั้นแต่แต่ไม่ผ่านอำเภอนาดูนใช่ครับ
เหรอแต่ไม่ได้เข้า
เดี๋ยวขออนุญาตสแกนแต้มจ้ะ
เอาพี่น้องครับมื้อนี้เพิ่นซื้อทองไปฝากผู้ใดโปรดติดตามครับ。